สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ สุหมองสุบอนสุหมองสุแจค่ะ กราบสวัสดีค่ะแม่ ยังเป็นทางการเนาะค่ะ มื้อนี้มาอยู่พิกัดอำเภอตาการพืชผลเด้อค่ะ อยู่ คอก คุณแม่ แม่แนะนำตัวให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบได้ไหม
เอาก็แม่ราตรีบุญเย็นน่ะนะเขาเอิ้นเด่นเขาเอิ้นไม่ห้อย
ยับมาบ่ต้องย่านกล้อง <laughs>
พ่อแล้วเว้ย
คุณแม่ลาตีเนาะค่ะ บุญสิทธิ์
บุญเย็นแล้วขอบุญสิทธิ์น้ำผัวเลย
<laughs> คุณแม่ ลาตีบุญเย็นเนาะค่ะ เป็นภรรยาของอีพอเดซ่าฟาร์มเนาะค่ะ หลายคนที่เคยเบิ่งคลิปไปอาจจะหูเนาะค่ะ กะเพื่อพี่น้อง FC ใหม่เขามาเบิ่งเพิ่นอาจบ่ทันได้เคยเห็นแม่เนาะกะแนะนำตัวให้เพิ่นหู
เอาไปเบิ่งกล้วย
มื้อนี้สิพาไปเปิดราคาควายบ่แม่
ค่ะมาเอาเบิ่งกล้วยงาม
มีแต่อยากให้เบิ่งป้าสันไปเบิ่งมีแต่อยากให้เบิ่งตัวนี้สมไผไหวแม่มีทองบ่
สมคุณทวีบอกว่าใหญ่ คุณทวีของอาจารย์หนิง
สมคุณทวีแล้วค่ะ
สมโต
สมโตมีใบพร้อม
เพราะว่ามีใบมันเขียนใบให้อยู่
เป็น ทองได้จักเดือนแล้วแม่
ต้องบ่ได้เบิ่งใบมันสิ2 เดือนนี่
คาดว่าสิผ่านรอบสิติดอยู่บ่ติดบ่
เฮ็ด บ่เห็นมันขึ้นนี่แล้วก็ว่าติดตัว ต่อรองเลยเด้อใครสนใจ
ตัวนี้
144
144ความสูงค่ะ
แม่สาว
แม่สาวทองแรก อายุ
สิแล้วเล่า3 ปีบ่พอ3ดอก2 ปีเก่านี่คือ
หน้าตางามค่ะพี่น้อง ข้อสามอ่อง สามอ่องบ่ สามอ่องนิด ข้อสองอ่องใหญ่
แต้มจำเลย
เอิกบักพร้าวตาแต้มแก้มจ้ำค่ะ หุ่นหอยมันเป็นข้วยเถิกใหญ่อ่างลึกค่ะพี่น้อง
จะเป็นไงเด็กยืนงามๆ
แม่พวงเงินเนาะแม่เนาะ
แม่พวงเงิน
แม่พวงเงินค่ะเป็นแม่สาวท้องแหลก ผัวหางใหญ่ กกหาง ถ่ายดีค่ะถ่ายงาม ถ่ายใหญ่ดีนุ่มสีเต่า
นมใหญ่ดี
เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ก็แม่
270,000
270,000ค่ะพี่น้อง
ต่อรองได้อยู่ดอกใครสนใจไปเลี้ยง
ต่อรองได้
ไปทำพันธุ์ไหม
ไปเฮ็ดแนว
เฮ้ยเนี่ย
พอฟังอยู่ได้เนาะ
บ้าบ่มีเลย
270,000ทองคูณทวีค่ะพี่น้อง2 เดือนแล้ว2 เดือนผ่านละ บ่ขึ้นบ่ยั้งเพิ่นว่า อีแม่เพิ่นว่าติดแล้ว
ติดตัวบ่เห็นขึ้น
งามอยู่ค่ะพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่อีแม่ ราตรีเนาะค่ะเบอร์เท่าไหร่แม่
เบอร์เท่าไหร่ก็เหือหลงเบอร์อย่าเฮ้อ
หันหลังมา <laughs> นี่เบอร์ค่ะพี่น้อง 061-947-4836 ค่ะพี่น้อง 061-947-4836 เดชาฟาร์มเด้อค่ะ ขอกอีพออยู่ทางอำเภอตะการ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ไปเบิ่งน้องมันบ่
ตำบลห้วยฝ้าย
ไปเบิ่งน้องมันเนี่ย
นี่ค่ะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ
เบิ่งแน่ของแตกได้แล้ว
มักบ่ ซื้อบ่ซื้อก็โทรติดต่อสอบถามได้เนาะแม่เนาะ สนใจเนาะ
แม่น
โทรมาเล่นมาหยังได้
ดู นี่เบิ่มนี่
ตัวนี้เป็นควายเถือกเนาะ บู๊ยคือโผดแท้แม่
โหดยังไง โหได้
อุ้ย
ลูกไอ้เบิ่มเลย
ยับมาพี่นี่แม่ยับมาพี่นี่
ยับไปใส่ล่ะ
มองแจงๆมาเบิ่งทางยางเพิ่นเนี่ย
บอกมาลูกมา บิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊กยางมาลูกยางมา
เจ้าบิ๊กบ่
บิ๊กใบเอง
บิ๊กไบ
บิ๊กใบตะการ
โอ้ยคืองามแต่พอพันธุ์ได้ค่ะอนาคตนี่ โมเมนต์440บวกแล้วบ่แม่
จักเท่าไหร่ยัง8 เดือน
140 140ไหลแล้วหนูว่า
จักบริวัติจักเทีย
อายุจักปี
วันพ่อปี
วันพ่อปี
8 เดือน
8 เดือน
มีใบอยู่
ปาติโถ เป็นลูกของ
เบิ่ม
เบิ่มพันล้านค่ะพี่น้องมีใบอยู่เพิ่นว่า เอาอยู่ในบ้านเนาะ บ่แล้วออกมานั่นก็มีอยู่ใบทองคูณทวีค่ะ บักใหญ่แม่นั่นก็ได้
ยืนงามๆยืนงาม บิ๊ก โอ้โห
ผู้ละขาบักใหญ่หนึ่ง
โอ้นั่ง
สิว่าหลายปานใดแม่เปิดไว้ที่เท่าไหร่
โอ้ยบอนจักสิเปิด
บ่เปิดสบตัวนี้ ดึดสนใจจึงโทรถามเอา
สนใจจังโทรถาม
อ๋อ พ่อพันธุ์อนาคตค่ะพี่น้องพ่อพันธุ์ในอนาคต
8 เดือน
เบิ่งหน้าเขาเพิ่นนี่แม่
งาม
เบิ่งหน้าเขาเพิ่นนี่แม่บายเนี่ยดุ
จักเพิ่นโยกไปหยัง
แม่บายเนี่ยพุ่นล่ะ
ข้างโยกเองเพิ่นนะ
หน้าเขาโหนก กระบาลใหญ่ค่ะพี่น้อง เขาใหญ่แต่น้อยเลยนี่ พุ่นล่ะ เขางาม
งาม
อายุ 8 เดือน
งาม ลูกบิ๊กไบ <laughs> โอ้ลูกไอ้เบิ่ม ซื้อเพิ่นบิ๊กไบ
ค่ะ เจ้าบิ๊กไบค์ค่ะผู้บ่าวซ้ำน้อย
8 เดือน
ยังเป็นเด็กสายอยู่ค่ะ8 เดือน ฝากพี่น้องป้องปลายไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจอีกฟาร์มคอกหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องฟาร์ม พ่อใหญ่เดชาบุญสิทธิ์ค่ะ ตำบลห้วยฝาย
โหดเลย
อำเภอตะการ นู่นล่ะเรีย <laughs> อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โง่ยังวะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
กินเบ้อ
ให้กับช่องโบแฟมิลี่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนเด้อนะคะพี่น้อง
เนี่ยลูกบ่มพันดา
พุ่นละ กกหางเพิ่น สูงเบิ่งอีแม่ที่อีแม่สูงหลายปานใด
150
50คือ50กว่า
55 56
55อีแม่สูง156เลยค่ะพี่น้อง ควายสิสูงทอล่ะ เบิ่งตี้เบิ่งตี้เบิ่งเบิ่งตาดหลัง
ขนาดบ้านพ่อปีแล้วนี่เนาะ
ตาดหลังเพิ่นค่ะพี่น้อง ตัวเพิ่นนี่สีขาวเลยค่ะพี่น้องสีโมนเลย
ตัดหลังอีกเนี่ยโซ่โซ่ตัดหลังอีก
ขวัญดี พุ่นละ ตาดหลังพี่น้อง ตาดหลังนี่น้ำสีหงพุ่นตัวนี่ เปเรเฟียบอยู่พี่น้อง ป้าที่โถเนาะ
พูดแล้ว ยืนดีลูกยืนน้ำยืนรอดิยืนรอน่ะมันจักของว่ายืนรอได้
พุ่นฝ่าพุ่นละ
ยืนรอดิยืนรอ ยืนรอที่ล่ะ
ยินดอกะจัก
ยืนดี
นี่
รอนี่ยังแบบนี้นี่มัน อะไรวะ
อ่ะพี่น้องสนใจก็โทรติดต่อสอบถามเอาเนอะ อนาคตพอผ่านขาแข็งใหญ่ สูงเท่าขาว <laughs> เพิ่นเย็นดีเพิ่นบ่อยากขึ้นจากน้ำค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ท้องบ่แม่
ท้องก้าวจะเดินสิออกแล้ว
มีใบแม่นบ่
นี่ โคตรสุด
สาวแม่สาวอยู่บ่เนี่ย
บ้า แม่สาวจังไหน ลูกมั่นตัวหัน
โอ้ตัวนั้นบ่ลูกเพิ่น
เป็นเบิดนั่นละหัน ลูกสอง
โอ้
เออ
ลูกเพิ่นที่เฮาทายมาลูกเพิ่นเบิด
ลูกมันนะหัน
ห่วยอายุเพิ่นหลายเติบแล้วที่สันตัวนี้ จักเดือนล่ะ เฮ้ยแม่
ท้อง มันสิ10 เดือนแล้วเด้10 เดือนตัวสิออกน่ะ
ท้อง 40 เดือน
วันที่ 5นี่ล่ะหลังปีใหม่ก็ออก
พี่น้องมึงเอาเด้อค่ะนี่ นมสีเต้า
สมเก่าจะเดินไว้
เก่าเจริญค่ะมีใบมีหลอดเพิ่นบ่ได้เอาออกมา สาวดอกคูณค่ะ แม่ใหญ่ลูกสามในท้อง บ่ธรรมดาค่ะความสูงนี่ เพียงหน้าผากหนู
140
140กว่า140บวกคาดว่า เกือบ 150
มาจับเนี่ยที่ล่ะคนเขาก็บ่อยากจับนี่
นี่ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นอีพ่อเพิ่นยังให้อันอีแม่ออกกล้องค่ะมื้อนี้
เอาคนมันบ่อยากออกคนไหนได้กล่องบ่มักกล่อง
น่ะ
เพิ่นอยู่บ่โบ
หึ ยับมาอีก
โอ้ยลูกเพิ่นก็ดี
สองนี่ลูกเพิ่นเบิดค่ะพี่น้อง บาติโถ เปิดราคาไว้เท่าไหร่แม่
โอ้ยบ่ได้เปิดคำสนใจเข้ามาโลด
โอ้
144
144บวก
ท้องเก้าจะเดินสิออกแล้ว
ขวัญตกสวงขวัญหาบเงินค่ะพี่น้อง ขวัญดีอยู่
ตัด
อ่างเลือกใหญ่ค่ะท้องเอ็นแหละ ท้องกำลังสิใหญ่ ท้อง ประมาณ
ที่5นี่ล่ะก็ออก
กำหนดบ่
กำหนด
กำหนดคลอดวันที่5 มกราค่ะ
หลังปีใหม่
มึงหน้าตาเพิ่นค่ะตาแต้มแก้มจ้ำ ขวัญเจรจาขาขายของค่ะอยู่หัวคิ้ว ปากใหญ่ปากคาบแก้วค่ะ กินยาเก่งบ่แม่
เก่ง
เอือกบักเผาเป็นร่วงเพิงค่ะใหญ่ค่ะ
นี่แต่บ่มีให้กิน
กำไรหนาหลัง มีค่ะ เท่า กำไรเท่าหนาหลังค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำหนังหนาซาใหญ่นุ่มสีเต้าใหญ่งาม ถุงเท้าขาวค่ะ กกหางยาวดี ค่ะพี่น้อง นี่ พี่น้องสนใจก็จึงโทรมา ตัวเพิ่นห้องราคาไว้ให้ก็คือตัวสมของอาจารย์หนิงค่ะ ตัวนั้น
200,000 กว่า
270,000ค่ะต่อรองได้
ต่อรองได้
มีใบให้ ผ่านรอบไปสองรอบแล้ว บ่ขึ้นบ่หยังบ่ ติดคักแล้วอีแม่ว่า ตัวนี้ก็เป็นโตเป็นแม่ของเพิ่น แม่ของตัวนั้น ของตัวนี้ พี่น้องสนใจก็โทรมาโหลดขอเบอร์อีกแน่ค่ะแม่
ตั้งหลังนี่ล่ะคือว่าได้เอา
พี่น้องสนใจก็ติดต่อ สอบถามนะคะ 061-947-4836 ค่ะ พ่อใหญ่ เดชาฟาร์มค่ะ อยู่บ้าน ลองน้ำคุณตำบลห้วยฝายอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เบิ่งอยู่บ่ก้นมันน่ะ
เบิ่งล่ะค่ะ
เบิ่งแม่ก้นนุ่มน่ะข้างหลัง้
เบิ่งแล ว <laughs> คนละลูกเพิ่นค่ะพี่น้อง เจ้าบิ๊ก อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลาย เพิ่นเบิ่งท่ายางเพิ่นอยู่กับช่องโบแฟมิลี่คือเก่าคือเดิมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโบแฟมิลี่ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิลาพี่น้องไป กับ สาว พวงเงินค่ะ นี่ตัวนี้เปิดราคา 270,000 ค่ะ ลาพี่น้องไปนะคะ นี่เพิ่นให้อีแม่ออกกล่อง
เว้ย
ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเศร้าบ่
ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะค่ะ ฝากฟาร์มอีแม่
เว้ย
ไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง
เว้ากับพ่อซ่ากับบ่เว้า
อีกฟาร์มหนึ่งค่ะเป็นฟาร์มที่ ควายเพิ่นก็งามค่ะ
งามตัวผมบ่แน่
มีแตะเกตดีๆค่ะพี่น้องสนใจก็กดติดตามไว้ค่ะสำหรับมื้อนี้สำบายดีสวัสดีค่ะ
จ้า FC นี่เว้าดี